ทำเวลาดีหลาย
แอ๊ดเทวดา
แอดเทวดา
75 15
มาเด็ดประจำมือ
แอ๊ดเทวดา 80 410
ขอจำเงิน จงโชคดี
3 2 1 ไป
ไปลูกไป
ไป
ที่รี่เลยครับ โอ้ย มาขึ้นคักขึ้นแน่เลย
ที่นี่เลย
อ๋อตีโท
สูงมากๆ
บินสูงมากๆครับบินสูงมากๆครับ
เกมดอกมาทางขวาพี่
เบนออก
มาดวนนะ
เบนออกทางขวาพี่
ปุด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 นะครับ นะเบน
ระบบข้อ เชื่อมต่อเรียบร้อยครับต่อระบบการว่างหางครับ
อ่ะรุ่นกันไปท่าน
เมืองยีหัวหางแอ๊ดเทวดาครับ
50หยุดจ้า
50 วิหางลมเอ๊ะ
เอาเบามาสู่
รอหัวไฟเปิด
หางดี
หางดีแล้วครับจังหวะแรก หัวไฟแย้มเปิดเรียบร้อยครับ
ทิศทางดีมากนะครับ
ทิศทางดีมากๆครับบินสูงมากๆครับ
ปีศาจหาง
เมื่อวานนี้บังไฟแพ้สองบังติดเลยครับทั้งนั้นสนามนี้บังไฟเจ้าครับออก 400ออก400 เมื่อวานนี้
หนึ่งในอึ่งไข่ ไหล 455
นิ่งเบาสูงครับ
คอยยกคอยเคลื่อนตัวเบาๆ
วางหางในตำแหน่งที่สูงมากๆครับ สูง ยี่ห้อหางแอดครับไล่ อึงไข่ครับ455
เบา
ที่เป็นจังไดรอติดตามครับ
7 นาที
เลขเกือบ380
ยังมาตนอนเครื่องทางอยู่
375 385ครับแล้วแต่ตัวเลขครับ
190
หมวกอยู่10 วิ 15 วิครับ
7 นาทีกับ 2 วิกินหมดทุกบาท
70 20 80 20ครับหลายตัวเลขกำกับครับแต่เลขกำกับสร้าง380หลาก410ครับ
210ครึ่งทางแล้ว
210คะแนนผ่านไปครับ
เดินตัวจะได้ฝาขาวนะครับ
ตัวได้ฝาขาวยังสูงยังเบาคือเก่าครับ ทำเวลาลงมาเรื่อยๆครับ
เกินตัวจะได้ฝาขาวตลอด
ยี่ห้อหางแอดนี่แอดบ่ธรรมดาเลยครับนี่
30
ขวัญใจมหาชนครับ
อีก 200
รอเบิ่งว่าสิเปิดหมวกได้
ลุ้นกันไปดูกันไป
สำเร็จบ่ครับตัวเลขหมวกมันสูงครับเลขกำกับหมวกมันสูง
หมุนตีเป็นวงแคบๆ
420พุ่นละครับเลขกำกับหมวก
เบาดีลงดี
ยังเบาดีลงดีแต่มาตลอดครับ ยี่ห้อหางแอดเทวดาครับ
เป้าหมาย จะต้องข้ามอึ้งไข่ให้ได้ นั่นคือเป้าหมาย
นักสู้จากบ้านหัวเมืองครับนักสู้
โอ้ยอยู่แต่หมองเก่าๆอ่ะ
ล้านเปอร์เซ็นต์ครับ แอ๊ดเทวดา
75
275ผ่านไป ตำแหน่งหางในงานข้อตั้งนะครับ
ตกบ่อไกลตกบ่อไกล ให้ความสนใจ
ก่อยยกก่อยหมุน
เริ่มมีเสียงฮือฮาครับเริ่มสิเก็บตกกันแล้วครับ
วีเวิร์นวีเวิร์นลงมา305คะแนนผ่าน
305 คะแนนผ่านไปโอ
กลับมาถึงตำแหน่งนี้เป็นหูปสี
้
อยากไว้เด้อ
ครับ
กลับลง
ไว้
จากนั้นลงมา
นี่ครับนี่
ดูกันไป
บังไฟ
320
320โอ้เบิด
ดูกันครับดูกัน
เบิ้งเลขหมวกครับเบิ้งเลขหมวกครับ รุ่นหมวกเลยครับรุ่นหมวกเลย รุ่นหมวกเลยครับ รุ่นหมวกเลย
340
340รุ่นหมวกเลยครับอีก80วิ อีก80วิสร้างกินครับ รุ่นหมวกเลยครับ
ลงบ่อไกลลงบ่อไกล
สร้างสนะ สร้างกิน อีก60อีก60วิสร้างกินนะนี่
60
อีก60วิสร้างกินนะนี่
ครับ
กินได้440พุ่นบ่ นี่บังไฟนี่
70ผ่าน
โอ้สร้างกินครับสร้างกินครับ กินหอดขนเลยครับ เมืองเลข30 40ครับเมืองเลข430
80ผ่าน
เบามาอยู่เบามาอยู่
โอ้ยนี่ใกล้ๆนี่นะครับนี่ แต่ว่าห่างลงบ่เป็น
ส่วนตัวในฝาขาว
90 ผ่าน
90
390 ผ่านไป
20
เบามาอยู่ดีมาอยู่
เห็นบ่น้อครับอยู่ในกล้อง
ไปมา
400 ผ่าน
เบิ่งตำแหน่งหัวฐานขึ้นมาครับหาบังไฟครับ
20สบายสบาย
20สบายสบายครับ
สะอาด
10 คะแนนผ่าน
ได้หมดทุกวีขาวสะอาดนั่น
โอ้ตกไก่ครับ
ครับผม
เลข20นี่สบายมาก
7 นาทีผ่าน
420ผ่านไปนี่ครับบังไฟครับอยู่ใกล้ๆนี่
430ผ่าน
โอ้บ่ท่านอื่นใคร
นะ รับเอา
45
40ผ่าน ตึง 4 4 5
445 นาทีวินาทีครับ สุดยอดของน้ำหนักหางครับแอ๊ดเทวดา